ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Mystic World with Blue Angel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูในหัวข้อที่ อาจจะแปลกนิดนึงสำหรับบางท่านที่ อาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะคะ เกี่ยวข้องกับพลังงานของจิตวิญญาณ หรือว่าพลังงานอะไรก็ตามที่เป็นพลังงานที่เราจับต้องไม่ได้ เรามองไม่เห็น แต่ว่าคนที่ฝึกใช้เซนส์หรือว่าคุณมีเซนส์เนี่ย หลายๆท่านก็อาจจะเห็นหรือว่าได้ยินหรือว่าสัมผัสได้นะคะ ตรงนี้แม่หมอจะมาดูว่า ชาวแรนดอม ซึ่งวันนี้เราจะไม่มีการ์ดให้เลือกนะ แต่จะเป็นแรนดอมนะคะว่ามีจิตวิญญาณอะไร หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรเนี่ยเฝ้ามองคุณอยู่ไหมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่ามีจิตวิญญาณอะไรเฝ้ามองคุณอยู่ไหม ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจการดูดวงส่วนตัวคุณสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้ที่ใต้คลิป แล้วก็สามารถแอดไลน์มาทักทายถามกันได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า คุณนะคะที่เจอคลิปนี้เนี่ยเนี่ยพลังงานของคุณนะคะ จริงๆแล้วมีอะไรเฝ้ามองคุณอยู่ไหม อืม ก็เป็นไพ่เมเจอร์ทั้งสองใบนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขยายให้นิดหนึ่งนะคะ อันนี้ The Hermit The Magician นะคะ เขาเฝ้าอ่าแม่หมอเห็นแล้วตอนนี้คือ เป็นพลังงานที่แข็งแกร่ง แล้วเป็นพลังงานคือถ้าจะเป็นจิตวิญญาณเนี่ยไม่ใช่จิตวิญญาณสัมภเวสีที่จะเข้าใกล้คุณได้นะคะ เป็นจิตวิญญาณที่ทรงพลังหรือว่าสั่งสมบุญมามีบางอย่างที่ มีบุญที่เกี่ยวข้องกับคุณมีบุญสัมพันธ์หรือว่ามีบางอย่างที่สัมพันธ์กัน และทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับเทพเทวาก็ได้ที่เฝ้ามองคุณอยู่นะคะซึ่งเดี๋ยวแม่หมอจะลองเปิดพลังงานดูว่าจะได้คำตอบว่า พวกเขาหรือว่า พวกท่านเหล่านั้นเนี่ยที่เฝ้ามองคุณเนี่ยมองคุณเพื่ออะไร ต้องการอะไรเนาะขอขยาย Hermit นะคะ นี่เฝ้ามองเลยนะคะ คือเฝ้ามองคุณเนี่ยคืออย่างแรกนะคะ เป็นพลังงานแม่หมอรู้สึกว่าเป็น บรรพบุรุษของคุณ ที่ไม่รู้ผ่านมากี่ร้อยภพร้อยชาติ แต่ว่ามีบุญสัมพันธ์บางอย่างที่ภพชาตินี้ท่านปกปักรักษาคุณเนี่ยจาก พยันอันตรายต่างๆ ท่านเฝ้ามองคุณจริงๆนะคะเนี่ย คือมีขึ้น อัศวินถือดาบเนี่ย เด็กถือดาบ อัศวินถือไม้เท้านะคะ มีเด็กถือดาบกับอัศวินถือไม้เท้า เป็นเกราะปกปักรักษาคุณเห็นไหมคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย เอาจริงๆคำว่าศัตรูเนี่ย มีทั้งศัตรูที่มองเห็น แล้วก็มองไม่เห็น เป็นพยันตรายบางครั้งเนี่ย แม่หมอจะบอกว่าเรื่องนี้มีจริงนะคะ เช่น เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบสัตว์ที่มีพิษต่างๆ อุบัติเหตุเล็กน้อยไปจนถึงมากนะคะ บางอย่างที่ปิดบัง ดวงตาปิดบังเสียง ไม่ให้คุณได้ยินหรือเห็น แล้วคุณประมาทเลินเล่อเนี่ยเข้าไปคุณอาจจะเป็นอันตรายได้จากบางอย่างนะคะ หรือแม้กระทั่งศัตรูที่ อยู่ในที่มืดคิดร้ายทำลายคุณเนี่ย คุณได้รับการโปรเทคนะคะ คุณ คุณมีบรรจิตวิญญาณบรรพบุรุษของคุณเนี่ยเฝ้ามองนะคะ ที่แม่หมอเห็นอย่างแรกขอขอตอบพลังงานแรกก่อนคือเกี่ยวข้องกับชายแก่ ท่านมีลักษณะเป็นเครายาวนะคะ แล้วก็ใส่ชุดแบบคลุมนะคะ ชุดยาว แล้วก็ปิดปิดหน้าปิดศีรษะเป็นเป็นชุดยาวนะคะ ที่ที่เห็นตรงนี้นะคะ ท่านปกปักคุณจาก เหล่าจิตวิญญาณร้ายๆต่างๆ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการที่ คุณไสยมนต์ดำต่างๆด้วยนะคะ แม่หมออยากจะบอกคุณว่าบางครั้งคุณทำบุญเนี่ยให้คือกับบรรพบุรุษหรือว่าจิตวิญญาณที่อยู่รอบตัวที่เฝ้าดูคุณที่ปกปักรักษาคุณอย่าลืมเผื่อจิตของคุณ เผื่อบุญแล้วก็ ยกบุญให้ท่านด้วยนะคะ งั้นขอดูพลังงานต่อมานะคะที่ว่า Magician เนี่ย ท่านเฝ้าเฝ้ามองคุณ เขาเฝ้ามองคุณแม่หมออาจจะใช้ทั้งท่านทั้งเขานะคะซึ่งพลังงานตรงนี้ค่อนข้าง มีหลายท่านเนาะที่วันนี้มาเจอวิดีโอคลิปนี้เนาะ จิตวิญญาณเนี่ย ที่มีพลังงานลักษณะเป็น เป็นพลังงานที่ทรงพลังนะคะไม่ได้เป็นเหมือนสัมภเวสีทั่วไป The Magician ไม่ใช่สัมภเวสีแน่นอนนะคะ เขาจิตวิญญาณตนนี้เฝ้ามองคุณเพื่ออะไรทำไมจึงมองคุณนะคะ ทำไมจึงมองคุณ อืม อ่า ต้องบอกว่านี่คือเกี่ยวข้องกับคู่จากอดีตชาตินะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือจิตวิญญาณบรรพบุรุษ คู่จากอดีตชาติ ซึ่งในภพชาตินี้แน่นอน เขายังคงมีบุญอยู่ในระดับสูง การมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะคะ ภพชาตินี้เขาไม่ได้มาเกิด แต่เขามาเป็นลักษณะ เขา เขามาเป็นลักษณะ อะไรที่ โปรเทค คุณเนาะ จะเห็นว่ารอบๆ เห็นไหมคะ โปรเทค คุณ เฝ้ามองคุณ มีความรักให้กับคุณ บางครั้งเนี่ยเขาเห็นอะไรเขาอยากจะเตือน แต่บางครั้งคุณไม่ได้รับข้อความ เพราะว่าการใช้เซนส์ของคุณในบางครั้งคุณละเลยที่จะฟังเสียงภายในเหล่านั้น เขารู้สึกอึดอัดเห็นไหมคะ กับการที่คุณไม่ได้รับข้อความจากเขา งั้นดูว่า อ่ะ ดูข้อความจากเขานิดหนึ่งนะคะ ข้อความจาก อ่า บรรพบุรุษคุณ คือเขาเป็นอะไรที่แน่นอน เขายังคงตามติดคุณ หลายภพหลายชาติ ยังคงเฝ้ามองคุณ ให้ความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ และยังคงตามดูแลคุณเนาะ ก็อยากจะให้คุณดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็อย่าไว้ใจใคร แล้วก็มีการตื่นตัวอยู่เสมอนะคะแล้วก็พยายามฟังเสียงภายในของคุณด้วย เพราะว่าเสียงภายในของคุณคือการติดต่อสื่อสารจากบรรพบุรุษของคุณ งั้นดูข้อความจากคู่ของคุณที่ยังคงตามติดคุณ คู่จากอดีตชาติที่ยังตามติดคุณ เนี่ยเห็นไหมคะผู้ชาย จริงๆอ่ะ เหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่า เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตลอด เขามีการเดินทางไปเดินทางมาระหว่างมิติที่เขาอยู่กับที่ที่คุณอยู่ เขามาได้เพียงบางครั้ง แต่ว่าหัวใจของเขาหรือว่าความรู้สึกจิตวิญญาณ เราใช้คำว่าจิตวิญญาณจะถูกกว่า จิตวิญญาณของเขาอยู่กับคุณตลอดนะคะ ความเป็นห่วงของเขาอยู่กับคุณตลอดคือจริงๆอ่ะ อ่า ในเชิงความหมายของคู่ของคุณเนาะ คู่จากอดีตชาติที่เป็นจิตวิญญาณที่ยังคงตามติดคุณเนี่ย เอ่อ แม่หมออาจจะต้องอ่านตรงๆนิดนึงว่าเหมือนเขาไม่เห็นด้วยกับการที่คุณน่ะ ใครบางคนที่อยู่ในชีวิตคุณแม่หมอให้คำนี้แล้วกันเนาะ เขาเห็นพลังงานว่าบางคนไม่ดีพอสำหรับคุณนะคะ เขาอยากจะให้คุณทบทวน ทบทวนแล้วก็มีพลังงานที่ โปรเทค ตัวเอง เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับคุณตลอดที่จะเฝ้าดูหรือ โปรเทค คุณได้ตลอด เนื่องจากคนละภพคนละภูมิกันด้วยนะคะ ส่วนแม่หมอย้อนมาพลังงานของบรรพบุรุษของคุณนิดหนึ่ง ท่านมีการเตือนเรื่องการขับรถเร็ว การ คือนั่งแม้กระทั่งเรานั่งรถหรือว่าอะไรที่เป็นยานพาหนะที่เร็วๆให้หลีกเลี่ยงนะคะ ให้หลีกเลี่ยง เนี่ยภายใน สามถึงหก เดือนนี้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องการขับรถเร็ว พยายาม ทำอะไรไปที่ไหนก็ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ตั้งจิตขอพรขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณเนาะ แล้วคุณก็จะปลอดภัยนะคะ บรรพบุรุษของคุณในช่วงนี้ท่านมีการตักเตือนเรื่องความเร็วยานพาหนะ ส่วน คู่ของคุณที่เป็นจิตวิญญาณที่ตามติดเนี่ยนะคะ ก็ มีข้อความเตือนเกี่ยวข้องกับใครบางคนในชีวิตของคุณนะคะ ใครบางคนในชีวิตของคุณที่ เขาไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่เห็นด้วย อันนี้แม่หมออยากจะพูดเป็นลักษณะ ให้ผ่านๆแล้วกัน แล้วก็ในแต่ละคนคือเรื่องราวจะแตกต่างกันไป บางคนอาจจะเป็น ใน keyword เกี่ยวข้องกับคำว่าเพื่อนก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่คุณไว้ใจ หรือว่าคนที่ คุณอาจจะ ทำงานลงทุนหรืออะไรร่วมกัน คือเป็นใครก็ตามนะคะ มีใครบางคนเนาะ มีใครบางคนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็โอเค คุณอาจจะบอกว่ามันกว้างมาก แต่แน่นอน คู่ของคุณที่ยังคงอยู่ในอีกภพอีกมิติหนึ่งที่ตามติดแล้วก็เฝ้ามองคุณเนี่ยนะคะ มีความเห็นขัดแย้งกับคนที่คุณให้ความไว้ใจบางคนในชีวิตของคุณ เขามีข้อความอยากจะให้คุณ protect protect ตัวเองมากกว่านี้ เชื่อใจเขา ให้น้อยลงหรือว่ามีการ ฟังหูไว้หูแล้วก็อย่าทุ่มเท ไม่ว่าจะเป็นด้านความเชื่อใจหรือว่า อะไรก็ตามนะคะ อย่าทุ่มเทไปจนหมด ขอคุณจงทุ่มเทให้กับการ protect ตัวเองนะคะ อันนี้คือข้อความ งั้นเดี๋ยวแม่หมอดูบทสรุปให้นะคะ บทสรุปให้นิดนึงเนาะ จาก บรรพบุรุษของคุณเนี่ยที่เฝ้ามองคุณนะคะ บรรพบุรุษของคุณที่เฝ้ามองคุณ ก็มีข้อความสื่อสารถึงคุณนะว่า อย่างไรก็ตามท่านคอย protect คอยปกปักรักษาคุณนะคะ แล้วก็ เนี่ยเป็นผู้ชายจริงๆนะคะ ก็ยังคงเห็น ให้คุณ เตือนให้ระมัดระวังในด้านการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำนะคะ ผ่านสัตว์มีพิษต่างๆ อุบัติเหตุต่างๆนะคะ สัตว์มีพิษด้วยนะคะ หรือว่าทางน้ำอ่าอันนี้แม่หมอไม่ได้พูดให้กลัวแต่ว่าจำเป็นที่ต้องอ่านเนาะก็แล้วเดี๋ยวดูว่า ถ้าคุณมีความกังวลนะขอคำแนะนำจากท่านค่ะ ในเคสที่ถ้าเรามีความกังวล ขอคำแนะนำจากท่าน ตั้งจิตขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ